เคยเอารถไปจำนำกับไฟแนนซ์เถื่อน อ่าไม่ผิดนะเอาไปจำนำกับไฟแนนซ์เถื่อนผลปรากฏว่าไม่ได้รถ
ครับ ครับ คือความยุติธรรมมันต้องรีบดำเนินการไม่ใช่ปล่อยระยะเวลาที่ล่วงเลยเนิ่นนานนะมันคือความอยุติธรรม
เพราะเขาเดือดร้อน
ใช่
ถ้าเขาไม่ใช้เงิน
ติดคุกครับ ติดคุกแน่นอนครับ
คือแล้วเหมือนเขารีบมากเกินไปเลยกลายเป็นแบบว่าอยู่ดีจะมีตังค์มาไถ่แบบว่าได้ยังไงอะไรเขาเลยทั้งเลยไหวตัวทันไม่รับสายปิดบล็อกเบอร์เขา
อืม
ที่เอ่อ หนังสือไอเกิล
นึกว่า โรงเรียนเรารุ่นพี่ที่ไหนได้ไม่ใช่
ผมไม่รู้จักใครเลยแล้วก็ ตอนนั้นด้วยความที่เรา
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการภัยข้างนอกครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการภัยข้างนอกฮะวันนี้เป็นประเด็นอีกแล้วครับอยู่กับทนายก้องภพทนายก้องภพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับครับครับสวัสดีครับผม
ผมมีทนายก้องภพมาเนี่ยต้องมีเรื่องอีกแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็อยู่กับ เอฟ ซี ผมนะครับคุณบิ๊กและคุณพ่อมนตรี
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับคุณพ่อไปเอาเบอร์เขาจะได้ยังไง
ก็เบอร์ที่โกบอกหน้าจอนั่นแหละ
เพราะแปลว่าคุณพ่อดูคลิปผมเหรอ
ดูครับดู
ดูคลิปคลิปไหน
ดูแทบทุกคลิป
อ๋อแปลว่าได้เบอร์
จะจะเอาติดคุกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คุณก้องภพครับคุณต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมนะครับเทปนี้นะ ได้เลยผมคดีวันนี้ครับผมเป็นคดียักยอกทรัพย์
ครับผม
คือเอาตรงๆเลยเรื่องราวของการยักยอกทรัพย์นะมันมีที่มาที่ไปมีหลายท่านนะเข้ามาดี
อือฮึ
เอ็ม หรือว่า inbox มาติดต่อผม
ครับ
ถามว่าเคยเอารถไปจำนำกับไฟแนนซ์เถื่อน อ่าไม่ผิดนะเอาไปจำนำกับไฟแนนซ์เถื่อนผลปรากฏว่า
ครับ ครับ
ไม่ได้รถในกรณีนี้ของคุณบิ๊กนี่คือเคสนี้เลยและวันนี้จะให้ทนายก้องภพมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบคดี
อืม อืม
ว่าการที่เราเอารถของเราไปจำนำกับไฟแนนซ์เถื่อนหรือเขาเรียกว่าเขาเรียกจำจอดฮะหลักการเหมือนกันไหม
อืม อืม
ครับก็ต้องรถไปจอดไว้
แต่นี่คุณคุณเอารถไปใช้หรือว่าเอารถไปจอด
เอารถไปจอดครับ
ต้องถามต้องถามคุณบิ๊กก่อนคือที่มาที่ไปของการที่เอารถเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับ
เป็น All New D-Max ครับครับ
แล้วเราไปรู้จักไอ้ไอ้ไอ้คนที่เราไปไว้ได้ยังไง
ก็คือเขาเป็นแบบประมาณว่าให้เราให้เพื่อนติดต่อให้คิดว่าเขาจะแบบติดต่อเถ้าแก่เขาอะไรประมาณเนี้ยครับแต่เขาก็ไปติดต่อป้ามาให้เราก็คิดว่าเป็นป้าเพื่อนเลยไว้ใจก็จำนำไว้สามหมื่นบาทครับตอนแรกอะครับก็นึกว่าจะให้แบบขับรถไปจอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวเขามีคนมาขับต่อทีนึงซึ่งแบบเราเขาจะไม่ให้เรารู้ว่ารถแบบเอาไปจอดอะไรยังไงเขากลัวเราจะแบบว่ามันอะไรเขาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นอะเรายังไม่ไปถึงถึงที่ว่าตัวที่แบบเขารับอยู่อะครับคือรอนานมากอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกให้เรากลับบ้านก่อนเดี๋ยวเขาจะเอาเอกสารกับเงินที่เหลือมาให้
อือฮึ อ่ะ อืม แล้วรถเราล่ะทิ้งไว้ให้เขาเลยเหรอ
ครับผมก็รอเดี๋ยวเขามีคนมารับไปต่อเราคิดว่าเป็นป้าของเพื่อนนะครับก็เลยไว้ใจ
เออ พอหลังจากนั้นเสร็จเอารถไปจอดเอารถไปให้ทิ้งไว้ให้เขาเข้าเงินสดให้คุณเลยไหม
ก็โอนมาก่อนครับครึ่งหนึ่งหมื่นสองพันห้า
เอาแล้ววันนั้นคุณบอกคุณไว้สามหมื่น
ก็คือเขามีอยู่ในบัญชีเท่านั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขารอให้บอสใหญ่เขาโอนมาให้วันต่อมาครับเขาโอนที่เหลือมาให้แล้วก็โดยที่หักค่าจอดค่าดอกค่าอะไรหมดทุกอย่างแล้วก็มีค่าจอดพันห้าแล้วก็ค่าดอกเบี้ยครับดอกเบี้ย ตอนนั้นมันน่าจะสามพันมั้งครับ
เขา เขาคิดกี่เปอร์เซ็นต์สามหมื่นสามหมื่นสามพันนี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
คือไม่ น่าจะประมาณนั้นนะครับผมใช้ตังค์แค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองผมก็เลยแบบอ่าดอกมันเยอะก็ไม่เป็นไรในตอนนั้นก็เลยได้เอามา
เรามีความตั้งใจว่าเราจะเอารถไปไว้กี่กี่วันกี่เดือน
ก็คิดว่าไม่ถึงเดือนนะครับติดต่อไปไปเอารถป้าแกบอกว่าเอาทำไมไม่บอกล่วงหน้าผมก็บอกว่าผมจะรีบเอารถไปต่างจังหวัดแล้วเขาบอกว่า งั้นก็ต้องรอก่อนยังไม่ได้โทรบอกเขาเลยอะไรประมาณเนี้ยก็เขาก็ดึงมาเป็นแบบสองอาทิตย์สามอาทิตย์จนแบบว่าคิดว่าต้องแจ้งความแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าบอสเขาเนี่ยติดโควิดอยู่ต่างจังหวัดเป็นเดือนครับคือเขาบอกเขาติดต่อไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าแบบเรื่องจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็เลยบอกว่างั้นผมต้องแจ้งความนะเขาบอกเขาโอเคแจ้งความไว้เลย
ครับ รอไปสองเดือนกว่าแล้วไม่เกิดเรื่องแล้วไปแจ้งความยังไงทำยังไงบ้าง
แจ้งความก็เอาชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยไปแบบติดต่อกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เท่าที่คุยเนี่ยคุณไม่ได้ทำเอกสารกับป้าเขาเลยนะ
แต่คือแบบว่ามันมีหลักฐานแชทหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครับ
ถามทนายหลักฐานเช็คกับหลักฐานโอนเงินมันสามารถเอามาใช้เป็นประกอบ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ในสำนวนได้ไหม
ได้ครับผม
อ๋อคุณบิ๊กก็แคป
ครับผม
เข้าไปแจ้งความ
ครับผมแบบยังไงครับคือมันทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเราก็แค่ได้แค่คุยถ้าจะไปแบบไปตามตัวก็ได้แค่ตัวอะไรก็มีแบบว่าเหมือนตำรวจชุดสืบพาเขาไปหาที่เขาทำงานอยู่หรือว่าที่เขาแบบไปช่วยเพื่อนเขาทำอยู่อะไรเงี้ยเขาก็มีการหน้าเสียก็มีการแบบเหมือนล่อซื้อให้ออกมาอยู่เหมือนกันแล้วก็บอกให้ติดต่อคนที่รับรถไปป้าก็พยายามที่แบบว่าจะให้เขาเอารถออกมาให้ให้ได้อะไรประมาณเนี้ย
ป้าเขาร่วมกับตำรวจหรือป้าเขาโจรตัวแล้วก็เลยต้อง
จนตัว
ผลปรากฏว่าวันนั้นป้าคุยอะไรกับบอส
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้มีตังค์อยู่ให้ขับรถออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนกับแบบว่าคือแล้วเหมือนเขารีบมากเกินไปเลยกลายเป็นแบบว่าอยู่ดีจะมีตังค์มาไถ่แบบว่าได้ยังไงแล้วเขาเลยทั้งเลยไหวตัวทันไม่รับสายปิดบล็อกเบอร์เขา
อืม ผมกำลังงงกับเรื่องของตรงนี้อยู่ความหมายว่าคุณต้องเอาเงินสามหมื่นเพื่อไปเอารถเงินก็มีเงินคุณอยู่แล้วแล้วป้าเนี่ยแค่เอาเงินของคุณไปให้กับบอสเขาทุกอย่างมันก็น่าจะจบสิ
ก็พูดง่ายๆว่าเรามารู้ที่หลังป้าเขาไปเพิ่มเงินทั้งหมด แปดหมื่น ครับตอนแรกที่ผมไปถ่ายผมก็ถามตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าป้ามีอะไรป้าพูดมาเลยนะแบบว่าตอนนี้เรื่องมันยังไม่ทันแบบอะไรยังไงเผื่อผมมีผมได้แบบ
เออช่วยได้เอาจริง
อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เลือกที่จะไม่บอกตั้งแต่ทีแรก
อ่า ทีนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วดิมาถึงคุณพ่อแล้วคุณพ่อมนตรีคุณพ่อรู้ไหม
มารู้ช่วงที่มาบี้ถามเขาอีกทีนึงรถไปอยู่ไหนรถอะไรรถแบตเสียที่ไหนก็มาถามเขาไงแบตเสียอยู่บางแค ทีนี้ก็ถามไปถามมาก็ว่าเอารถไปวางทีนี้ก็มาหาตำรวจเขาก็ว่าจะติดตามเรื่องให้เดือนแล้วเดือนเราก็อยู่อย่างนั้น
มานั่งคุยกับลูกชายแล้วไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้เดือนนั้นเขาบอกว่าอีกสามเดือนค่อยมาคุยกันก็รอ
คือเขาเลื่อนทีทีหนึ่งอ่ะ
เลื่อนเลื่อนไปทีทีละนิดทีนิดอ่ะเมื่อกันทีแรกเขาบอกว่าเขาจะให้สามแสนสามทีนี้ก็ลดมาเหลืออยู่สองเจ็ด
ใครให้สามแสนสาม
ครับทนายเขามาคุย
ออกเขาเริ่มส่งทนายมาแล้ว
ครับเพราะว่าวันแรกที่เราเจอกันอ่ะคือผมได้เห็นหน้าบอสเขาละผมเห็นบอสเห็นอะไรเขาทุกคนละคือวันวันที่แบบว่าเราเราติดต่อไปตำรวจขอไอ้เหมือนกับว่าส่งหมายหมายเรียกว่าแบบว่ามีแบบเรื่องแบบนี้นะให้มาแบบที่สนเขาก็เหมือนเกี่ยงกันนะครับแบบว่าจะออกเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ารถมันอยู่ที่บอสบอสก็ต้องจัดการเองอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีปัญหากับป้า ความยากมันไม่ยากเลยก็บอสก็มึงเอารถคืนมามันทุกอย่างมันก็จบหมด
ก็ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับแต่ว่า
แต่ว่ารถตอนนี้คุณคิดว่ายังไง
คิดว่าคงไม่อยู่ในที่นี่แล้ว
ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้ว
ครับผม
ทนายผมถามในมุมของตัวรถมันจะต้อง ประเมินในราคากลางยังไงเป็นราคาใหม่หรือเป็นราคามือสองตามปี
ของเคสนี้นะฮะของเคสเนี้ยเขามีราคาประเมินอยู่แล้วเนื่องจากน้องเขาเนี่ยมีการไปเฉี่ยวชนมีไฟท้ายที่มันมีรอยแตกก็เลยไปออกใบเคลมคราวนี้บริษัทเคลมก็ประเมินไว้ที่อ่าถ้ายังไม่ซ่อมนะมันจะอยู่ที่
อืม
สี่แสนเก้าหมื่น นะแต่ถ้าซ่อมแล้วเนี่ยอาอาจจะขายรถคันนี้ได้ในราคา
อ๋อ
ห้าแสนสี่หมื่น ประมาณนั้นนะคร่าวๆที่ผมเห็นในใบเคลม
เดี๋ยวดิ ไอ้ห้าแสนสี่นี่เป็นรถใหม่หรือรถมือสอง
มือสองมือสอง
มือสองครับ
แล้วรถรถคันนี้เราถอยมือสองหรือถอยใหม่มา
ป้ายแดงครับ
เราถอยป้ายแดงมาแล้วราคาเต็มเมื่อไหร่
เจ็ดแสนเจ็ด
เอาเป็นป้ายแดงเนาะพระเอกของเราคุณพ่อกี่เดือนแล้วคุณพ่อที่ไปอ่ะไปตามไปตามไปตามอยู่นั่นแหละ
จะเกือบปีนะที่ผมก็เลยมาเปิด YouTube ดูเปิดหาทนายที่
คุณพ่อก็เลยยกหูยกหูปรึกษาทนายของผมโทรไปยังไงใครเป็นคนโทรบิ๊กหรือคุณพ่อ
ให้บิ๊กโทร
ก็แบบว่าเหมือนกับว่าเรามีคดีแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าจะติดต่อคุยด้วยได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เขามาปรึกษาเราแล้วทีนี้มาเรื่องของทนายแล้ว
ครับ
เขามาปรึกษายังไงบ้างเรื่องนี้
ก็ อ่าเขาก็มาปรึกษาว่าเอารถเนี่ยไปจำนำไว้กับอ่าผู้หญิงคนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เขาก็เลยเห็นว่ามันล่วงเลยมานานแล้วความเสียหายมันคือความยุติธรรมมันต้องรีบดำเนินการไม่ใช่ปล่อยระยะเวลาที่ล่วงเลยเนิ่นนานนะมันคือความอยุติธรรม
เพราะเขาเดือดร้อน
ใช่
รถตอนนี้ของบิ๊กอยู่ในไฟแนนซ์หรือเป็นชื่อคุณ
เป็นชื่อของผมครับ
เพราะในในกรณีกรณีแบบเนี้ย
อือฮึ
ถ้ารถเป็นชื่อเขาทรัพย์สมบัติก็มันเป็นของเขา
ใช่
เขาเอาไปจอดมันก็ไม่ได้ผิด
ครับ
เมื่อมุมกลับกันถ้ารถอยู่ในไฟแนนซ์นะ
อ่าอันนี้น้องเขาจะจะผิดเลยนะเพราะว่าไม่มีสิทธิ์เพราะว่าไฟแนนซ์เป็นเจ้าของ
เออ เอฟ ซี ครับมี เอฟ ซี มา inbox มาถามโกบอยเยอะมากนะเกี่ยวกับเรื่องของการจำจอดเอารถที่ติดอยู่ไฟแนนซ์นะครับไปขาย
อือฮึ
ไปจำจอดไว้คุณไม่มีเงินไปไถ่ถอนแล้วผลปรากฏว่ารถรถที่มันอยู่ในระบบเป็นชื่อของคุณเองแต่ผลปรากฏคุณไม่มีเงินไปไถ่ถอนกับพวกจำจอดผีผลปรากฏว่ามันจะมีปัญหาแล้วสิ
ใช่
ในกรณีแบบเนี้ยความผิดถ้าไฟแนนซ์เขาจะดำเนินการคือมาดำเนินการที่คนที่เอารถมาจำจอดก่อนถูกไหม
ใช่ถูกต้องอืม
เคสเขาต่อยังไงต่อครับ
คือหลังจากคุณพ่อเขานัดเจอคุยกันแล้วก็เล่าเรื่องราวให้กันฟังอ่าผมก็มองว่าเอ๊ะมันมีพิรุธอะไรเพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่น่าจะซับซ้อนอะไรนะเรื่องนี้ก็เลยรับปากว่าจะไปตามเรื่องที่ตำรวจสุดท้ายแล้วเราก็มองว่าเออไม่ได้เรื่องละก็คือเรื่องนี้มันนานเราก็เลยไปเอาสำนวนจากตำรวจแล้วเราฟ้องเองแล้วก็พอเราฟ้องเองเราก็มาสืบพยานแล้วก็พอสืบพยานศาลเชื่อว่ามีมูลศาลประทับฟ้องแล้วก็ออกหมายเรียกให้มาประกันตัววันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
อืม ทนายก้องภพบผมถามนิดนึงนะทำไมเราเลือกที่จะฟ้องเองกับไม่ให้เป็นระบบของให้ตำรวจเข้าไปไล่ไปติดตามแล้วค่อยไปฟ้องแบบไหนดีกว่า
อืม คือความจริงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคดีคดีดังกล่าวเนี่ยถ้าถ้าเราแจ้งความที่ตำรวจเนี่ยแน่นอนฮะข้อดีของตำรวจเขามีเครื่องไม้เครื่องมือ การรวบรวมพยานหลักฐานเขาจะดีกว่าถ้าให้ตำรวจนะฮะอันนี้คือถ้าเราเราพูดถึงระบบกระบวนการยุติธรรมทั่วไปแต่เคสนี้ด้วยเงื่อนเวลาด้วยการตั้งข้อหาผมเห็นพอเข้าไปดูสำนวนแล้วเขาตั้งข้อหาตอนสอบสวนเบื้องต้นเป็นฉ้อโกงบ้างเป็น
ครับ อืม ครับ
จำเลยที่หนึ่งเป็นรับของโจรบ้างอะไรแต่ข้อเท็จจริงคือฉ้อโกงก็คือข้อกฎหมายคือหลอกลวงผู้อื่นแล้วได้ทรัพย์จากผู้ถูกหลอกลวงไปแต่ว่าข้อเท็จจริงเคสเนี้ยมันไม่ใช่ถูกหลอกลวงเราตั้งใจเอารถไปจำนำดังนั้นคนที่รับจำนำเขาถือว่าเป็นผู้ครอบครองแล้วเบียดบังเอาทรัพย์ไปเป็นของตนอันนี้มันผิดข้อหายักยอกทรัพย์
อ๋อ ไอ้นี่คือให้ความรู้เลยนะครับความความหมายฉ้อโกงกับยักยอกทรัพย์มันต่างกัน
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ประเด็นของทนายก้องภพช่วยเหลือเขายังไงบ้าง
ก็เรามองว่าพนักงานสอบสวนแต่ตอนนั้นน่ะนะเจ้าหน้าที่รัฐตอนนั้นน่ะนะตั้งข้อหาแบบมันอ้อมอะฮะข้อหามันจะอ้อมมันไม่ตรงประเด็นก็เลยปรึกษากับลูกความก็ลูกความก็ให้คุณพ่อเขาตัดสินใจฮะก็บอกว่าให้ทนายฟ้องเองเลย
คุณพ่อเลยตัดสินใจแบ่งเบา
ครับ
แบ่งเบาเจ้าหน้าที่เลยโยนเรื่องนี้ไปให้ทนายก้องภพเพราะ
ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ยื่นฟ้องก็ไม่เกินสองเดือนเองนะไต่สวนคดีมีมูลก็ศาลประทับแต่ตอนไต่สวนเราก็เรียกพนักงานสอบสวนคนนั้นแหละมาเป็นพยานเราด้วยว่าในวันที่เรียกมาไกล่เกลี่ยในชั้นสอบสวนน่ะเขาให้การยังไงคราวนี้ก็พอพนักงานสอบสวนก็เบิกความให้สอดคล้องกันว่าคนที่จำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วก็เวลาเบิกความก็บอกว่าคนที่หนึ่งเวลาอยู่กับน้องบิ๊กเขาใช้คำว่าบอสซึ่งเราก็มาทราบทีหลังก็คือชื่อจำเลยที่สองคำว่าบอสเนี่ยก็คือทำงานร่วมกันเป็นหัวหน้าลูกน้องเราก็เลยฟ้องร่วมกันยักยอกทรัพย์เนื่องจากเราสืบเรื่องเส้นทางการเงินก็ในช่วงไทม์ไลน์ที่เขามีการ
อ่า อ๋อ ร่วมกัน ครับ อ๋อ
จำนำรถเนี่ยจำเลยที่หนึ่งเขามีการโอนเงินก่อนที่เขาจะโอนเขาได้รับโอนมาจากจำเลยที่สองก่อนแล้วค่อยโอนต่อมา
อืม ทนายก้องภพผมถามหน่อยเคสเนี่ยถ้าเราจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนการจำจอดหรือการเอารถไปจำนำกับพวกไฟแนนซ์เถื่อนต่างๆเนี่ยแล้วผลปรากฏว่ามีหลายคนที่พอระบบการเงินขัดข้องไม่เอาเงินไปชำระเขาหรือไปล่าช้าอาจจะนานหรือไม่นานอะไรก็แล้วแต่
ครับ
และรถไม่ได้ปัญหามันเกิดตรงเนี้ยหนึ่งสองสามเราควรจะทำอะไรยังไงก่อน
คือเบื้องต้นก็คือถ้าสมมุติถ้าเราจะไปจำนำจริงๆเนี่ยเบื้องต้นเลยเราเช็คจริงๆว่าคนรับผู้รับจำนำเนี่ยเป็นใคร
ควรจะทำหนังสือไหม
อ่าควรฮะรูปของสัญญาบางทีอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่ามันก็ save เราถ้าเกิดมันมีสัญญาเป็นเอกสารนะมันก็ระบุผู้รับจำนำผู้จำนำชัดเจนใช่ไหมเวลาเราฟ้องคดีมันก็จะเกิดความชัดเจนไม่ต้องนำสืบยุ่งยากเหมือนเคสของน้องเขาอะก็พนักงานสอบสวนก็อาจจะรับแต่ด้วยเหตุที่ไม่ทราบว่าผู้รับจำนำที่แท้จริงคือใครอะก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พนักงานสอบสวนทำงานล่าช้า
อ่า แล้วคือสิ่งที่ผมจะต้องถามเลยถ้าเขาไม่ใช้เงิน
ติดคุกครับ ติดคุกแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ศาลประทับเป็นร่วมกันยักยอกทรัพย์คำว่าประทับประทับฟ้องนี่คือ
โอ้นี่หนักนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
นี่หนักนะ
ครับผมมีมูลที่ศาลจะลงโทษได้แล้วนะอ่าศาลก็ให้เขามาสอบคำให้การนี่คือมาให้การว่าจะรับสารภาพหรือจะสู้คดีถ้ารับสารภาพก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งจากสามปีก็เหลือปีหกเดือนอย่างเงี้ยคดีนี้มันเป็นคดีความผิดอันยอมความได้ถ้าตกลงกันได้ถอนฟ้องก็จบจำเลยทั้งสองก็ไม่มีประวัติในสารบบว่าถูกต้องโทษคดีแต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมชดใช้แล้วก็ฝ่ายผู้เสียหายไม่ยอมให้ศาลดำเนินคดีถึงที่สุดอันนี้เขาก็ต้องรับโทษแต่จริงๆแล้วไม่คุ้มนะห้าแสนสี่เพราะเขาขาดโอกาสเอารถไปทำมาหากินโดยหลักแล้วมันต้องบวกเพิ่มแต่ว่าด้วยผู้เสียหายเขาอยากจบอะถ้าได้ยอดนี้เขาก็ยอมจบถ้าเราฟ้องแค่จำเลยที่หนึ่งนะโอกาสที่จะได้เงินคืนเนี่ยยากมากเราก็เลยพยายามเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันยังไงระหว่างที่หนึ่งที่สองเนี่ยเพื่อให้เชื่อมโยงกันเพราะว่าเราเรามองแล้วว่าคนที่มี power ในการจ่ายน่าจะเป็นจำเลยที่สองมากกว่า
พี่กองภพผมถามหน่อยในคดีเนี่ยพี่กองภพว่าโอกาสที่ทั้งสองท่านจะได้เงินคืนมากน้อยขนาดไหน
มีฮะมีโอกาส
แต่ทั้งทั้งที่รถไม่รถไม่ได้แล้ว
ไม่น่าจะได้รถนะฮะแต่ได้ได้เงินคืนแน่นอนเพราะว่าเท่าที่ผมดูจากการสอบถามทนายของเขานะเขากลัวติดคุกแน่นอนจำเลยที่สองนะ
อ่ะเตือนภัยหน่อยลูกพี่คุณน่ะโดยตรงเลยคุณพี่
ก็อยากให้แบบว่าดูดีๆดูให้ดีกว่านี้ครับดูอะไรที่แบบว่าถ้าอยากไปจำนำจริงๆก็เอาที่แบบเป็นที่แบบมั่นคงกว่านี้อะไรกว่านี้ครับ
ครับ เหตุการณ์ครั้งนี้มันสอนอะไรคุณมั่ง
ก็มันเป็นที่ตัวเรามักง่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทนายก้องภพบอกกับ เอฟ ซี หน่อยดีนะครับบอกกับคนที่เอารถไปจำนำเออมันจะยังไงบ้าง
ครับ อืม ครับ ก็จำนำกับคนที่เชื่อถือได้มีสำนักทำการงานที่ที่ดูมีรูปแบบของบริษัทอะไรพวกนี้ที่เขาประกอบธุรกิจแบบนั้นมายาวนานแล้วก็ดูเป็นดูน่าเชื่อถืออะนะก็คือมีสถานที่ประกอบการชัดเจนอย่างเงี้ยฮะก็ฝากเตือนนะฮะว่าให้ใช้ความระมัดระวังแล้วก็อย่าใจร้อน
ก็ติดต่อทนายก้องภพได้ยังเหมือนเดิมนะครับติดต่อทนายก้องภพได้ที่เบอร์อะไรยังไงครับ
อ๋อศูนย์แปดเจ็ดครับสองหนึ่งหนึ่งสามแปดเจ็ดหนึ่งครับก็ช่องทางของ KoBoy ด้วยก็ได้ฮะติดต่อผ่าน
ครับ ได้ก็
KoBoy ก็ได้
ถ้าเลยคุณมีประเด็นมีคดีมีรูปคดีมีอะไรที่จะต้องไปปรึกษากับพวกทนายครับก็มาติดต่อทนายก้องภพได้
ครับ อืม สายตรงได้ครับสายตรง
นะก็ตรงได้
ครับก็กันเองฮะกันเองเวลาเขารับเรื่องมาผมรีบไปหาเลย
คุณพ่ออุ่นใจไหมปรึกษาทนายก้องภพแล้วอุ่นใจละ
ครับผม
เนาะอย่างน้อยๆมันก็เราเหมือนเรามีที่พึ่งอ่ะ
ครับ
อย่างน้อยๆก็พี่เจ้าหน้าที่เขายุ่งยากนิดนึงก็ให้มันเป็นรูปแบบของทนายไป
แล้วก็ฝากขอบคุณช่อง KoBoy ถ้าไม่มีช่อง KoBoy ก็คุณพ่อไม่รู้จักผมแน่นอน
เรา คงไม่ได้เจอกัน
<laughs> ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้รายการไปข้างนอกก็อยากจะเตือนนะครับกับ เอฟ ซี ที่ชอบจำจอดหรือเอาเอารถไปไว้จำนำกับพวกไฟแนนซ์เถื่อนตรงเนี้ยที่ผมเจอมาทุกอาทิตย์ข้อความแบบเนี้ยมันจะมีตลอดมาเป็นมันจะมีทุกช่วงมีจะมีทุกช่วงว่าเรื่องของเอารถไปจำจอด อยากเตือนภัยนิดนึงเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องราวแบบนี้นะลองติดต่อทนายก้องภพดูว่าผมมีแบบนี้แบบนี้ผมควรจะทำอะไรอย่างไร วันนี้KoBoyKrush ลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ
ทั้งสามท่านนะฮะขอบคุณครับ
ครับครับครับ
KoBoyKrush ไปข้างนอกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ